นะคะ เดี๋ยวนะ แบบนี้นะคะ อ่า มีช่องใส่แผ่น กรองหรือว่าทิชชู่นะ นี่แผ่นกรองของเรานะ เวลาเราใส่เราก็ใส่แบบนี้ค่ะ ใส่แผ่นกรองแล้วก็จัด จะได้ประหยัดแมสเราด้วยเนาะ หาซื้อแผ่นกรองหรือไม่ก็ทิชชู่ก็ได้ค่ะ ทิชชู่ ใส่จะได้หรือว่าเป็นแมสแมสแล้วเราจะถนอมแมสก็ได้นะ ก็จะใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ นี่เวลาที่เรา นะคะ เวลาที่เราปิดจมูกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ หน้าหลังใช้ได้สองด้านนะคะ โอเค เวลาที่เราใช้เสร็จเราก็ถอดทิ้ง ได้เลย นี่นะคะ อ่า นี่ เอาสีไหนดี เราเป็นอันนี้แล้วกันนะ เนี่ยค่ะ เราตัดผ้ามาอยู่ที่ ตรงนี้นะคะ อยู่ที่ยี่สิบสามเซนนะคะ ส่วนฝั่งนี้ อยู่ที่สิบเก้าเซนค่ะ สองชิ้นนะคะ สองชิ้นนะ ก็คือนี่ไง สองชิ้นเราตัดมาแล้ว พอเราตัดมาแล้วนะคะ อ่า เราก็จะมาวัด ฝั่ง ฝั่งนี้นะคะ วัดเข้ามา ตรงนี้นะ วัดเข้ามา ห้าเซนครึ่งนะ นี่นะคะ อืม ติดขากล้องเดี๋ยวนะ ทำยังไงนี่ นี่อ่ะ จะได้เห็นเนาะ เราวัดเข้ามาอยู่ที่ห้าเซนครึ่งแบบนี้นะคะ ฝั่งนี้เหมือนกันค่ะ วัดเข้ามาห้าเซนครึ่ง ทั้งสองฝั่งนะคะ แล้วก็ทั้งสองชิ้นด้วย นี่ นะคะ ตรงนี้เหมือนกันนะคะ ทำทั้งสองชิ้นเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาถึงขั้นตอนการ เอ่อ เราจะขึ้นจีบนะคะ เราก็จับผ้าฝั่งนี้นะ นี่เลยค่ะ จับจีบให้ชนกันเนาะ แล้วก็รีดค่ะ พอรีดเสร็จนะคะ เราก็คลี่ออกนะคะ อ่า เสร็จแล้วก็จะเป็น อ่า ตรงนี้นะคะ ที่เราขีดไว้เนาะ ตรงนี้นะ ที่เราเอาชอล์กขีดไว้อะค่ะ เนี่ยเห็นไหม อยู่ที่ ห้าจุดห้า ห้าจุดห้า เซนนะ เราก็ จับตรงนี้เลยค่ะ ที่ ห้าจุดห้า เซนนะนะ แล้วก็มาหาตรงจีบตรงกลาง ตรงนี้นะคะ ที่เรารีดไว้เมื่อกี้ แล้วเราก็ รีดทับไปเลยนะคะ ทำทั้งบนและล่างนะคะ ชิ้นบน ก็เอามา ตรงกลางตรงนี้นะคะ นี่ แล้วก็ทับ นี่เลยค่ะ เราจะทำทั้งสองชิ้นนะคะ ค่ะ พอเรารีดแล้วนะคะ พอเอา อ่า เอาขึ้นมาที่เราจะ จะเย็บนะคะ เรากลัด ตรงนี้ก่อนค่ะ นี่ กลัดไว้สองมุมนะคะ เพื่อไม่ให้จีบตรงนี้มัน มันแตกเนาะ ทำทั้งสองชิ้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะวัดเข้ามา กลัดไว้ทั้งสองชิ้นนะ กลัดพอประมาณแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ให้ เราวัดเข้ามา ตรงนี้นะคะ เราวัดเข้ามาอยู่ที่ สามเซนนะคะ อ่า สองเซน พูดผิดขอโทษทีค่ะ สองเซน นี่ เราก็แนบอย่างนี้เลย เห็นไหมคะ มันก็จะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ลองจากกล้อง นี่นะคะ นี่ วัดเข้ามาจากนี่ถึงนี่ สองเซนนะคะ อ๋อ เออ นี่ เราก็มาร์กไว้นะคะ เสร็จแล้ว อ่า เสร็จแล้วเราจะเย็บ เข้ามาถึงเนี่ยนะคะ ทั้งสองชิ้นนะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเย็บตรงนี้เข้ามานะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ ค่ะ พอเย็บเสร็จแล้วนะคะ เราก็ เอามา พับลงแบบนี้นะคะ ประมาณหนึ่งเซนนะ แล้วเราก็พับอีกครั้งหนึ่งเหมือนเก็บตะเข็บอะค่ะ นี่ นะคะ แล้วก็เตรียมเย็บ เราจะเอาไปรีดก็ได้นะคะ แต่พี่คิดว่าเออไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องรีดก็ไม่เป็นไรเนาะ เนี่ยค่ะ เราก็ทำแบบนี้ นะคะ ทำฝั่งเดียวนะคะ เย็บฝั่งเดียวนะ ทำทั้งสองชิ้นนะ แล้วก็เอาไปรีด เดี๋ยวมาต่อกัน ค่ะ ต่อนะคะ พอเราไปรีดมาเนาะ อันนี้เห็นไหมตะเข็บบนนะคะ ส่วนอันนี้ก็ตะเข็บบนเหมือนกัน เราก็เอา ด้านถูกนะคะ คว่ำก็คว่ำ <laughs> อ่า ประกบกันแบบนี้นะคะ นี่ ให้ฝั่งที่เราพับเนี่ยค่ะ ที่เราเย็บริมอะนะ ไว้ฝั่งเดียวกันก็คือด้านบน แล้วก็กลัดด้วยเข็มกลัดนะคะ เสร็จแล้วเราวัดจากด้านนี้เข้าไปนะคะ เดี๋ยวนะ วัดด้านข้างเข้าไปอยู่ที่ อ่า แปดนิ้ว นะคะ เอ้ยเจ็ดนิ้วขอโทษที วัดด้านข้างเข้าไปอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะคะก็คือนี่เห็นไหมเอ้ยเจ็ดเซนเจ็ดเซนขอโทษทีค่ะเจ็ดเซน เนี่ยเดี๋ยวก็มีปัญหาอีกว่าพูดว่านิ้วนิ้วอยู่ได้อีกนะ เจ็ดเซนนะคะ นี่วัดจากขอบเข้ามาเจ็ดเซนเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามาเย็บกันเลย ค่ะเดี๋ยวเราจะเย็บฝั่งนี้นะคะตรงมา ฝั่งนี้ก็ตรงมานะ เราจะเย็บฝั่งนี้ก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ ค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะด้านที่เป็นตะเข็บเนี่ยเห็นไหมนี่ค่ะ เราจะเย็บจากนี่มาถึงตรงนี้นะคะเจ็ดเซน แล้วก็เว้นไว้แล้วก็จะมาเย็บจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะคะ อ่า เราจะเว้นตรงตรงนี้ไว้นะคะไว้ช็อตเอ้ยไว้ไว้สอด แผ่นกรอง ช็อตช็อต <laughs> เย็บมาถึงตรงนี้นะคะ อย่าลืมย้ำตะเข็บนะ ค่ะ แล้วเราก็มาเริ่มตรงนี้นะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะเราก็จะกลับผ้านะ กลับทางไหนก็ได้ค่ะกลับทางนี้ก็ได้หรือว่ากลับตรงนี้ก็ได้นะ กลับออกมาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปรีดนะคะ อีกครั้งหนึ่งเนาะ ค่ะ พอเราอ่า รีดแล้วก็จะมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะย้ำตะเข็บ ด้านนอกนะคะ แค่ฝั่งนี้เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวอันนี้เราก็เย็บเลยนะคะ พอได้ตรงนี้เราก็จะมา ทำตรงนี้นะคะ ไว้ไว้สอดสายเนาะ พี่ไม่ได้เย็บฟิกนะ ก็คือเราก็เอาลงมาแบบนี้ค่ะ นี่นะ อีกครั้งหนึ่ง ก็คือแบบนี้ค่ะ เอาไว้สอดสายนะคะ เพราะว่า ของเราเนี่ยเราเผื่อไว้อยู่แล้วนะคะ อืม ไม่ค่อยไป ขอโทษที เหมือนจะบังคับมากเลย เพราะว่าตอนนี้ มันจะแลไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะมันอยู่ในกล้อง แล้วก็ตอนนี้เวลา ตี ไหนเนี่ย ตีหนึ่งนะคะ วันนี้อัดตอนกลางคืน ก็พรุ่งนี้ต้องไป เข้าโรงงาน เราก็เย็บสองฝั่งเลยค่ะ เย็บสองฝั่งเลยนะคะ อ่า ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูการใส่ยางยืด ค่ะ พอเย็บเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาลักษณะอย่างนี้ใช่ไหม มันก็จะมีช่องใส่แผ่นกรอง ตรงนี้ค่ะ เห็นไหม นี่นะคะ อ่า มาอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็ตัดยางยืดมา มีแบบไหนใช้แบบนั้นนะคะ อันนี้ตัดมาสิบสองนิ้วนะ สองเส้น แล้วก็ ที่สอดยางยืด ถ้าไม่มีก็ใช้กิ๊บดำก็ได้ค่ะ นี่ ไม่มีใช้กิ๊บดำได้นะคะ อันนี้เวลาที่ยางยืดเรายืดเราย้วยเราพังนะ เราเปลี่ยนได้นะคะ เราก็แค่ดึงออกนะ นี่เห็นไหมคะ ก็จะมาลักษณะอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็ผูกเลยค่ะ แล้วก็วัดตามหน้าเราเนาะ สมมติอ่ะ แล้วก็ เราเลื่อนเข้าตรงนี้ได้นะ เวลาเก็บสายนะ เราก็เลื่อนเข้าตรงเนี้ยได้เห็นไหมคะ ผูกแล้วเราเราก็เลื่อนเข้าข้างในได้ แต่อันนี้คือคือบอกไว้นี่ก็คือเผื่อแล้วนะคะ สิบสองนิ้วนี่คือเผื่อแล้ว เราก็วัดเอาตามหน้าเราเนาะ ว่าเราจะใช้ ความยาวประมาณเท่าไหร่นะคะ นี่เห็นไหม เก็บเรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะ แล้วตรงนี้เราจะสอดแผ่นกรองใช่ไหม อันนี้แผ่นกรองที่เราซื้อมานะคะ หรือจะเป็นทิชชู่ก็ได้ เราก็ออกมาหนึ่งชิ้น แบบนี้นะคะ แล้วนี่ เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ แผ่นกรองเราก็ใส่ ใส่นะ ใส่แล้วก็จัด ก็จะมาลักษณะอย่างนี้นะคะ เห็นไหม นี่ แผ่นก็อยู่ข้างใน เห็นไหมคะ โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ